สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านคะวันนี้นะคะแม่มี่จะชวนพี่ๆเพื่อนๆนะคะ มาดูว่าเออแม่มี่จะจัดสวนในบ้านยังไงดีนะคะ เอาแบบต้นไม้ที่เรามีนะคะ ก็จัดให้มันพอแบบเออดูได้ไม่น่าเกลียดนะคะ จัดไปเรื่อยๆแบบเหมือนแบบเล่นไปเรื่อยๆอะค่ะ เดี๋ยวถ้าว่างๆเราก็รื้อแล้วก็จัดใหม่รื้อแล้วก็จัดใหม่ให้ได้ สวนที่ถูกใจอีกทีหนึ่งนะคะ มาดูกันค่ะ ออรอบนี้ก็จะมีมุม มุมข้างบ้านนะคะ มุมข้างบ้าน มุมข้างบ้าน แล้วก็มุมรองเท้า แล้วก็ มุมที่วางรองเท้าก็แล้วก็มีมุมหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าแม่มี่จะจัดแบบไหนดีนะคะ จากต้นไม้ที่เรามีเราไม่ต้องซื้อไม่ต้องหานะคะ เดี๋ยวไปยืมของเพื่อนบ้านมาก็ได้ค่ะ ไปค่ะ ก่อนตกแต่งมุมนี้จะเป็นมุมโล่งๆนะคะ มีแค่ต้นวาสนากับต้น ปลงต้นเอ่อต้นนี้เรียกต้นอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะคะ ตรงนี้เป็นมุมโล่งๆนะคะ แม่มี่ก็เอาต้นนี้ค่ะ จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว เดี๋ยวนึกชื่อได้เดี๋ยวเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ เอามาปลูกในมุมนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปสักสามกอสี่กอเดี๋ยวมันก็จะขยายเองนะคะ นี่ค่ะ เราได้ไปแล้วหนึ่งมุมนะคะ เดี๋ยวมุมถัดไปแม่มี่จะอัปเดตตลอดนะคะ เดี๋ยวขอปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะถ่ายรูปสวยๆมาให้เพื่อนๆชมกันค่ะ อันนี้เป็นต้นไม้ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ เราไม่ได้ซื้อเพิ่มนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะตกแต่งกันยังไงก็มาคอยดูนะคะ นี่นะคะ อ๋อ นี่ก็เป็นส่วนของหน้าบ้านนะคะ นอกประตูรั้วแม่มี่ก็จะเอาต้น อ๋อ เขาเรียกอะไรอะ จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว แต่เป็นชื่อมงคลมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นคลิปก็ที่แม่มี่เคยตอนกิ่งเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ เอามาปลูกเรียงแถวไว้แบบนี้นะคะ ให้มันเป็นพุ่มสวยๆค่ะ ส่วนพื้นที่ที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหาอ๋อต้นอะไรที่เตี้ยๆนะคะ ไม่เป็นพุ่มนะคะ เลียดินนิดหน่อยก็อย่างพวกคุณนายตื่นสายนะคะ มาปลูกค่ะ นี่นะคะ มุมรั้วด้านนี้ของเราก็ยังถือว่ายังไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าเราก็พอเออ โอเคกับมันแล้วอะค่ะ นี่ค่ะ แม่มี่ปลูกเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ โต๊ะนั่งนะคะ นี่ค่ะ จัดไว้มุมนี้นะคะ แล้วก็เอา เอ่อนี่ค่ะ เอาต้นนี้มาไว้อยู่ริมด้านนี้นะคะ ด้านนี้ ด้านนี้ที่ที่เราไม่ปิดเลยก็เพราะว่า อ่า เวลาเราถือฮวงจุ้ยเนี่ยเราก็จะเปิด รั้วรับทรัพย์บ้างนะคะ เพราะว่ารั้วบ้านเราทึบนะคะ รั้วบ้านของเรามันทึบนะคะ ก็เลยเออต้อง ต้องมีช่องโปร่งเอาไว้สำหรับ ให้มันเขาเรียกว่าเงินทองไหลเข้ามาทางช่องเอ่อรั้วบ้างนะคะ แล้วก็ แม่มี่พาไปดู หน้าบ้านค่ะ หน้าบ้านก็ยังไม่เสร็จหรอกค่ะ แต่ว่านี่ค่ะ อ่างบัวของเราก็มาแล้วนะคะ อ่างบัวแล้วก็นี่นะคะ พุทธ ต้นดอกพุธอ๋อใช่แล้ว พุธ นั่นแหละค่ะ เรียกดอกพุธนั่นแหละค่ะ ต้นดอกพุธของเราเราก็เอามาปลูกแบบนี้นะคะ ปลูกเป็นแนวเอาไว้แบบนี้ แล้วก็อ่างบัวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำมาเติมนะคะ เราเออ สักพักหนึ่งอะค่ะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆใส่ปุ๋ยบัวลงไปนะคะ ส่วนแนวด้านนี้เดี๋ยวแม่มี่ก็จะเอาเออ คุณนายตื่นสายน่าจะปลูกดีที่สุดนะคะ หน้าบ้านนะคะ ให้มีดอกนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็มาที่มุมรั้วนะคะ ยังอีกเยอะค่ะ ต้นไม้แม่มี่ยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ สภาพความรก ตอนนี้มันก็ยังรกอยู่นะคะ นี่นะคะ มะเขือเทศลูกน้องเล่นถอนมาทั้งต้นนะคะ เสียดาย ลูกน้องเสียดาย ก็ถอนมาทั้งต้น แม่มี่ก็ปลูกมันทั้งต้นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ รั้วของเราเดี๋ยวเราจะทำเป็นมิตินะคะ นี่ค่ะ ด้วยการแขวนแบบนี้นะคะ รางไม้นะคะ รางไม้ของเรามีอีกสองรางนะคะ เดี๋ยวเราจะแขวนให้อ๋อ บังในส่วนของรั้วอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ด้านล่างเราก็จะเอ่อปลูก ปลูกต้นไม้ อาจจะเป็นผักหรือว่าอะไรเพิ่มนะคะ เพราะว่าตรงส่วนนี้จะเป็นช่วงที่ว่า อ๋อด้านตะวันตกค่ะ มีแดดส่องตลอดนะคะ ต้องเป็นต้นไม้ที่รับแสงแดดได้ดีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ฝ้ากระนู้นมันเป็นหญ้าค่ะ หญ้ามันลามนะคะ เดี๋ยวแม่มี่ต้องมีวิธีจัดการด้วยการหาอะไรมา กั้นไม่ให้หญ้ามันลามขึ้นมานะคะ ลามมาหาบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อนะคะ แม่มี่ก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือบ่อน้ำค่ะ ใช้น้ำได้ตามสะดวกนะคะ มีต้นทุเรียนด้วยนะคะ ก็ยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยกูจะปลูกทุเรียนหรือเปล่าดีวะ <laughs> นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาปลูกกันใหม่นะคะ เดี๋ยว มีอีกที่หนึ่งก็คือชั้นวางรองเท้าของเราก็เป็นอัน โอเคนะคะ อุ๊ย แม่ร่วงหัวเข่าชนมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นแผ่นอันนี้ค่ะ มันจะเป็นแผ่นกันแสงนะคะ หลังคา อ๋อ กำลังหาที่เก็บอยู่นะคะ นี่ค่ะ ชั้นวางรองเท้าอยู่ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวมีอาการ เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวแม่มี่ปลูกอะไรแล้ว เดี๋ยวแม่มี่อัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ มุมรั้วหน้าบ้านของเราก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ แม่มี่ก็เอาดอกพุดมาปลูกเรียงแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็นี่ค่ะ อ๋อเราใช้คุณนายตื่นสายนะคะ สับสับ บีบียียีแล้วก็ปลูกแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ปลูกเมื่อวานนี้วันนี้ก็โอเคแล้วนะคะ ก็เริ่มติดแล้วนะคะ ก็อยู่ตัวแล้วค่ะ นี่นะคะ ตรงมุมนี้เราเป็นคุณนายตื่นสายเราจะให้ออกมาเป็นพุ่มนะคะ เป็นแถวแบบนี้นะคะ นี่ก็คืออ่างบัวของเราค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาล้างใบใหม่นะคะ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยนะคะ เพราะว่าต้นเล็กต้นน้อยของเขาก็กำลังงอกขึ้นมาเต็มเลยค่ะ นี่นะคะ มีปลาเล็กๆด้วยนะคะ แล้วก็มีใบแบบแก่ๆที่เราต้องตัดทิ้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งอีกทีนึงค่ะ นี่นะคะ มันจะมีใบตัวผู้ตัวเมียนะคะ ใบแบบนี้ค่ะ ที่ที่มันจะออกต้นนะคะ เราก็จะปล่อยให้มันลอยไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมันก็ออกต้นใหม่เองนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ โกศลนะคะ โกศลฝอยๆเราก็เอามาประดับด้านข้างแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของหน้าบ้านเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรมาปลูกเพิ่มก็ค่อยว่ากันอีกทีค่ะ แต่ที่นี่นะคะ หอยทากชุกชุมมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ ฟึบ ต้องเอาทิ้งลงถังแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อวานนี้ก็เก็บไปเกือบสิบตัวแล้วนะคะ เช้านี้กลับมาอีกแล้วค่ะ หอยทาก บ้านนี้หอยทากชุมเพราะว่าพื้นที่มันเย็นด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปมุมในบ้านต่อนะคะ นี่ค่ะ อันนี้มุมด้านรั้วหน้าบ้านนะคะ ด้านนู้นเรายังไม่แต่งนะคะ ด้านนู้นอ๋อเรายังจอดรถอยู่ค่ะ แต่แม่มี่คิดว่ามุมตรงนี้ มุมตรงนี้เราจะถอนตัวหนอนออกนิดนึงค่ะ เพราะว่าเวลาเราจอดรถเราจะจอดช่วงนี้แล้วก็เหลือมุมตัวหนอนอยู่สี่ตัวนะคะไม่มุมนี้แม่มี่จะเอาต้นดอกแคแคระนะคะ ที่แม่มี่อ๋อทาบกิ่งเอาไว้นะคะ เออเขาไม่เรียกว่าทาบกิ่งเขาเรียกว่าตอนกิ่งหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะ เอาไว้นะคะ เอามาปลูกค่ะ ปลูกไว้ตรงหน้าบ้านนี้แหละค่ะ จะได้กินง่ายๆ แล้วก็ไม่เป็นพุ่มใหญ่ด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันต่อค่ะ นี่นะคะ มาอัปเดตสวนมุมทางริมรั้วของแม่มี่บ้างนะคะ <laughs> นี่นะคะ แม่มี่ก็เอามาตกแต่งแบบนี้เลยค่ะ ปลูกใบเตยนะคะ ส่วนด้านนี้ก็นี่ค่ะ ปลูกต้นอ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะคะน้าเม็กซิกัน ต้นผงชูรส หรือว่าเรียกว่าต้นอะไรนี่นะคะ เดี๋ยวแม่มี่จำไม่ได้อีกละ มันมีหลายชื่อนะคะคะน้าเม็กซิเม็กซิกัน ต้นผงชูรส แล้วก็ ต้นชยาค่ะ นี่ค่ะ แม่มี่ปลูกเป็นแนวเอาไว้แบบนี้นะคะ ตรงนี้จะไม่มีอะไรประดับนะคะ ส่วนด้านนี้ก็นี่ค่ะ ต้นสุดรักสุดหวงเราก็ขนมาไว้ทางด้านด้านนี้นะคะ เพราะว่ามันจะมีแดดรำไรรำไรนะคะ นี่ค่ะ เพาะเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็นี่แม่มี่ก็เอามาแขวนต้นไม้แบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าแม่มี่ไม่รู้จักชื่อนะคะ แต่ว่าเวลามันออกดอกมามันก็จะเป็นสีแบบนี้ แล้วมันก็จะจะเนี่ยค่ะ จะย้อยจะย้อยกับต้นไม้อยู่แบบนี้ ไหนๆก็ต้นนี้ก็แบบ มันเป็นพุ่มเอาไว้บังแดดอยู่แล้วนะคะ แม่มี่ก็ถือโอกาสเอาแขวนไม่ให้มันระโยงระยางกันไปเลยนะคะ อันนี้ก็โต๊ะกินกาแฟของแม่มี่ที่ยกมาจากหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ส่วนนี้นี่ค่ะ ให้ได้มิตินิดหน่อยก็เอาต้นนี้มาปลูกนะคะ นึกชื่อไม่ออกค่ะ แต่ก็ปลูกให้มันได้ระดับแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ สุดรักสุดห่วงนะคะ ผักไผ่นะคะ เอาไว้ใส่ต้มไก่นะคะ ยำไก่ ลาบนะคะ แจ่มแหลมเลยค่ะ ผักไผ่ผักแพ้วนะคะ นี่ค่ะกำลังงามเลยค่ะ ต้องยกมานะคะ เสียดาย ส่วนมุมรั้วนะคะ นี่ค่ะ เราแต่งแบบนี้นะคะ เอารางไม้ปลูกต้นอันเนี้ย ต้นนี้รดน้ำเยอะไม่ได้นะคะ ต้องให้เขาแรงๆบ้างนะคะ ไม่อย่างนั้นเขาตายนะคะ หัวเน่าตายนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ มุมด้านนี้ แม่มี่ก็ เอาคุณนายตื่นสายมาใส่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็แดดแล้วนะคะ กระถางคุณนายตื่นสายกับ ต้นดอกอันเนี้ย ดอกอันเนี้ยไม่รู้ดอกอะไรหมากผู้หมากเมียหมากอะไรก็ไม่รู้อะ แม่มี่ก็อ๋อยังไม่สมบูรณ์นะคะ อันนี้เราก็จะแต่งแบบชั่วคราวไปก่อนให้ดูแบบว่า เออ โอเค น่านั่งขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ มุมนี้ หวยไม่ถูกค่ะ เดี๋ยววันนี้จะทำเมนู หวยชุบแป้งทอดนะคะ อันนี้ต้นนี้เราก็ได้แยกกอแล้วค่ะ แยกกอเพิ่มแล้วก็เอามาแต่งแบบนี้นะคะ ด้านนี้กำลังแบบเขียวสวยเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีแดดช่วงเช้านะคะ ช่วงบ่ายก็จะไม่มีแดดนะคะ มันก็จะพอดีกับระหว่างให้ต้นมันเจริญเติบโตนะคะ นี่นะคะ ส่วนมุมนี้ แต่งแบบนี้ไปก่อนนะคะ ต้นไม้เราไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆมาเองนะคะ เพราะว่าอ๋อ ตรงด้านนี้แม่มี่จะทำสวนเกษตรนะคะ มีทั้งขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกะเพราโหระพานะคะ แล้วก็ต้นโชนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอทำบ่อน้ำเสร็จเราค่อยปลูกอีกที ดูมะเขือเทศแม่มี่ก็ออกลูก ใกล้จะสุกเก็บกินได้แล้ว ส่วนกำแพงนะคะ แม่มี่ก็นี่ค่ะ เสียดายปลูกคุณนายตื่นสายเป็น ดี ไอ วาย เอาไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็รางไม้ดอกไม้สวยๆนะคะ เอาไว้แบบเนี้ย เพื่อที่เขาเรียกว่าเอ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 าไว้แบบ บังๆเอาไว้ก่อนแล้วค่ะ นี่นะคะ อธิบายไม่ถูกค่ะ ตรงสวนด้านนี้เราต้องทำอีกเยอะนะคะ แม่มี่จะทำเป็นสวนผักนะคะ เพราะว่าตอนนี้ดอกไม้กินไม่ได้นะคะ แต่ผักกินได้แน่นอนค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ปั๊มน้ำคุณป๋าก็ยังต้องรอช่างอยู่นะคะ มีว่านหางจระเข้ด้วย นี่นะคะ เสร็จไปอ๋อ หนึ่งมุมสองมุมก็ถือว่ายังไม่เสร็จมาก มันก็แต่งไปเรื่อยๆนะคะ รอดูอัปเดตผลงานแม่มี่ อันนี้มุมนี้แม่มี่ก็เอาไว้ใส่นั่งใส่รองเท้านะคะ นี่ค่ะ ฮ่า นี่นะคะ ผลงานการแต่งของแม่มี่ก็เดี๋ยว รอให้แม่มี่ตกแต่งเสร็จอีกสักหน่อยนะคะ แล้วแม่มี่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ นี่นะคะ มาดูมุมนี้ไม่ อันนี้มุมแบบว่ามุมสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้มุมกาแฟตอนเย็นก็จะเป็นมุม กงนะคะ มุมกงนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้แม่มี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ หลังจากที่เราอัปเดตต้นไม้แล้วนะคะ แม่มี่ก็ผีเข้าผีออก เดี๋ยวก็ต้นไม้มันก็จะย้ายไปอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้อะค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ทางพื้นของเรา อ๋ออิฐเหลือๆเราก็มาใส่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถอนตัวหนอนหน้าบ้านมาใส่อีกแล้วนะคะ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะ มุมสวนของแม่มี่นะคะ มุมนั่งเล่นมุมสวนของแม่มี่ เพื่อนๆพอจะถูกใจกันบ้างไหมคะ มีข้อแนะนำติชมยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แม่มี่ปลูกตามเท่าที่ต้นไม้เรามีค่ะ ทุกท่านสามารถแนะนำแม่มี่ได้นะคะ ว่าทำยังไงให้ดูสวยแล้วก็เอาอะไรมาเพิ่ม หรือว่ามีต้นไม้มงคลอะไรแบบไหนนะคะก็บอกแม่มี่ได้นะคะ แม่มี่ก็จะ รับฟังทุกความคิดเห็นนะคะ แล้วก็นำมาปรับปรุงแก้ไขนะคะ เพราะว่าเราก็อยากให้บ้านเราเรียกว่าอยู่ดีสบายเย็นสบายนะคะ อุ้ยตายน้องปังปอนก็อยากจะออกกล้องด้วยนะคะให้เขาสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนิดนึงนะคะ น้องปังปอน น้องปังปอนอยากออกกล้องเหรอครับ โอ้ยนั่งเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ น้องปังปอน สวัสดีครับพี่ๆก่อน ทำไมน้ำลายยืดอย่างนั้นน่ะ อ้ายเช็ดน้ำลายเช็ดน้ำลายก่อนเช็ดน้ำลายก่อนสวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับ จุ๊บๆก่อน โอ้ยไม่มีใครจุ๊บด้วยแล้วน้ำลายยืดเลยนะคะ มานั่งข้างคุณแม่พอเห็นคุณแม่ ถ่ายคลิปก็วิ่งมาเลยนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้แม่มี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะจัดสวนแบบไหนมาดูกันนะคะ